ใครบอกว่าเลิกเล่นยังไม่เลิกเล่นครับยังกระหายเหมือนเดิมนะโอ้โหคริสเตียโนโรนัลโดย้ำชัดว่ายังไม่คิดที่จะแขวนสตั๊ดนะครับยังกระหายในการลงสนามเหมือนเดิมนะครับคริสเตียโนโรนัลโด CR7 ออกมาปฏิเสธข่าวลือว่าเขาเตรียมที่จะแขวนสตั๊ดโดยยืนยันว่าตัวเองยังคงกระหายในการลงสนามนะครับ นับตั้งแต่โรนัลโดย้ายมาค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียครับแฟนๆต่างได้ยินข่าวลือต่างๆนานาถึงการแขวนสตั๊ดของโรนัลโด กับอัลนาเซอร์นะต้นสังกัดปัจจุบันของเขา ในขณะที่โรนัลโดได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือที่มันเกิดขึ้นพร้อมพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าข่าวลือที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องจริงครับ รายงานของโรมาโน่ได้พูดคำพูดของคริสเตียโนโรนัลโดครับบอกว่า พวกเขาพูดกันว่าโรนัลโดนั้นจบไปแล้วแต่มันไม่ใช่เรื่องจริงผมจะลงเล่นต่อไปจนกว่าขาของผมจะบอกว่าคริสเตียโนฉันพอแล้วนะ ผมยังต้องการลงสนามอีกมากผมยังคงรักฟุตบอลและจำประตูอีกหลายประตูผมยังคงรักในชัยชนะพวกเขาพูดกันว่าผมจบไปแล้วแต่ผมจะพิสูจน์ให้พวกเขาเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอันนี้คือสิ่งที่โรนัลโดได้ย้ำชัดว่ายังไม่คิดที่จะแขวนสตั๊ดนะครับยังมีความกระหายในการลงสนามเล่นฟุตบอลล่าตาข่ายเหมือนเดิมนะครับ เราต้องบอกว่าพี่โดครองตำแหน่งดาวซัลโวของซาอุดิโปรลีกณเวลานี้ทำไปแล้ว9ประตูจาก5นัดที่ลงสนามครับมีซาดิโอมาเน่ตามมาเป็นอันดับ2ที่6ประตูรวมถึงเป็นกลุ่มนำในการทำแอสซิสต์ร่วมกับอับดุลลอมานคาริฟเพื่อนร่วมทีมมาติอุสคาสโตรจอร์แดนเฮนสันที่4แอสซิสต์ด้วยนะครับโอ้โห ยังลงเล่นต่อไป ยังไม่มีความคิดที่จะแขวนสตั๊ดสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดตำนานคนนี้ครับ ความกระหายในการล่าประตูยังเต็มเปี่ยมเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับชุกกันแล้วกันมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม